สวัสดีค่ะ Belly's x Nap ยินดีต้อนรับค่ะ ที่ร้านเบลลี่ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นเมนูกาแฟ signature มีเป็น อาร์ โอ อี ค่ะ ที่เป็นกาแฟแล้วก็ถ้าเป็น non-coffee จะเป็น Kaya noir แล้วก็ Sugar lune ค่ะ แก้วแรกจะเป็นเมนูกาแฟค่ะ ที่นำเป็นน้ำอ้อยสดค่ะ มาผสมกับกาแฟ ชื่อว่า อาร์ โอ อี ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ชูรสชาติของน้ำอ้อยค่ะ เป็นน้ำอ้อยสด แล้วก็ผสมกับกาแฟสดของทางร้าน เมนูต่อมาจะเป็นเมนู sparkling ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำอ้อยเหมือนกันค่ะ ที่จะเอามาผสมกับโซดาแล้วก็น้ำมะนาว drop ด้วยตัว bitter ค่ะ รสชาติจะเหมือนม็อกเทลค่ะ แก้วที่สามจะเป็น Kaya noir ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมนูนมค่ะ จะเป็นตัวสังขยาผสมกับนม แล้วก็ top ด้วย crumble Oreo ค่ะ ตัวนี้จะจะนวลเลยค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะนุ่มนุ่มของตัวสังขยาด้วย จะหอมกลิ่นของใบเตยค่ะ ตอนนี้จะมีเป็นตัวขายดีจะเป็นตัว waffle pandan ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัววอฟเฟิลใบเตยกลิ่นใบเตยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น toast ใบเตยเหมือนกัน ที่ top ด้วยไอศครีมกะทิค่ะ ตัวนี้จะมีเป็น French toast ค่ะ toast ใบเตยแล้วก็วอฟเฟิล ใช่ค่ะ ส่วนที่เหลือจะเป็นแซนด์วิชค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ใครที่เป็นคอกาแฟแนบนะคะ ต้องมาลองที่ Belly's x Nap นะคะ สาขาอุปถัมภ์เก้าค่ะ พิกัดปากซอยหานมนัวเก่า แล้วมาเจอกันที่ Belly's x Nap นะคะ